อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะวันจันทร์ที่ หก กันยายนนะคะ นักเรียนชั้นป สอง นะคะ ก็จะกลับมาพบกับคุณครูในวิชาฟิกนะคะอ่านักเรียนเตรียมหนังสือวิชาฟิกขึ้นมาเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนวิชาฟิกนะคะ ให้นักเรียนทุกคนอ่านดูอาด้วยนะคะ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกอฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาอามีน วิชาฟิกของป สอง วันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องเรื่องอะไรกันดีนะ อ่าเราจะเรียนบทที่ห้านะคะ วิธีการทำน้ำละหมาดซึ่งเราเรียนไปแล้วหนึ่งคาบนะคะ เดี๋ยวคาบนี้เราจะมาทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่เหลือนะคะอ่านักเรียนเปิดในหนังสือก็ได้นะคะ หน้าที่แปดสิบนะคะ หน้าที่แปดสิบบทที่ห้าวิธีการทำน้ำละหมาด ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีการทำน้ำละหมาดนะคะหนึ่งอ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะคะ ก็คือเริ่มอ่านที่บิสมิลลาห์นะคะสองเมื่อเรากล่าวบิสมิลลาห์เสร็จแล้วให้ทำอะไรคะล้างมือทั้งสองข้างจนถึงข้อมืออ่านะคะ ขอบเขตการอาบน้ำละหมาดนะคะ ล้างมือทั้งสองข้างจนถึงข้อมือนี่นะคะ ข้อมือนะคะ ข้อมือเราไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะ บางคนล้างแค่นี้จุ๊บเสร็จอ่าข้อมือเราอยู่นี่นะคะ ต่อมาเมื่อเราล้างมือถึงข้อมือแล้วนะคะอ่ะก็สามใช้ไม้มิสวากถูฟัน อันนี้เป็นซุนนะห์นะคะ ก็คือปฏิบัติก็ได้หรือไม่ปฏิบัติก็ได้นะคะ ใช้ไม้มิสวากถูฟัน ไม่มีแปรงเราก็ได้ หรือไม่มีนิ้วมือเราก็ได้นะคะ ถูฟันนะคะ เป็นขั้นตอนของการบ้วนปากนะคะสี่บ้วนปากพร้อมสูดน้ำเข้าจมูกนะคะสามครั้งสูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็สั่งออกด้วยนะลูกบ้วนปากนะคะ สูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็สั่งออกนะคะสามครั้งอ่ะอันนี้คือขั้นตอนของการบ้วนปากนะคะอ่ะการบ้วนปากเนี่ยเป็นการ ทำความสะอาดภายในช่องปากแล้วทำไมต้องสูดน้ำเข้าจมูกก็เพื่อเป็นการทำความสะอาดเชื้อโรคนะคะ ที่อยู่ในโพรงจมูกนะคะเนี่ยการอาบน้ำละหมาดของเรานะคะ ช่วยให้เรารอดพ้นจากโรคนะคะ ระบาดที่ระบาดอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือการอาบน้ำละหมาดห้าเวลาถ้านักเรียนทำได้ห้าเวลานะคะ เรานะคะก็จะปลอดภัยจากโรคโควิดนี้นะคะ มากขึ้นนะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ เป็นการ อ่าป้องกันอย่างหนึ่งนะคะอ่านักเรียนก็บ้วนปากสูดน้ำเข้าจมูกนะคะ ต่อมาข้อห้านะคะ เนียดขณะที่น้ำถูกส่วนหนึ่งส่วนใดของใบหน้านะคะ ก็ให้นักเรียนเนียดนะคะข้าพเจ้าตั้งใจทำน้ำละหมาดซึ่งเป็นฟัดดูเพื่ออัลเลาะห์ตาลานะคะ เนียดในใจนะคะ นักเรียนไม่ต้องตะโกนออกมาลั่นห้องน้ำนะคะ เนียดเนี่ยคือการนึกในใจนะคะ ต่อมาข้อหกค่ะ ล้างใบหน้าให้ทั่วขอบเขตของใบหน้านะคะอ่าล้างใบหน้าให้ทั่วขอบเขตของใบหน้าก็คือสามครั้งเช่นกันนะคะสามครั้งนะคะ ล้างให้ทั่วขอบเขตของใบหน้านะคะ เราเรียนไปแล้วตั้งแต่ไหนคะ ตั้งแต่ไรผมที่หน้าผากใช่ไหมคะ ใต้คางนะคะ ถึงใต้คางเลยนะคะ แล้วก็ติ่งหูข้างหนึ่งถึงติ่งหูอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่คือขอบเขตของใบหน้านะคะ บางคนเข้าใจผิดนึกว่าใบหน้ามีแค่ตรงกลางนะคะ คุณครูเห็นนักเรียนล้างไงอ่าเอาน้ำล้างแค่ตรงกลางนี้นะคะอาจใช้ไม่ได้นะคะนักเรียนต้องทำให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อเจ็ดนะคะ หลังจากล้างใบหน้าเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อคะ ล้างมือและแขนนะคะ ให้ทั่วจนถึงข้อศอกสามครั้ง มือและแขนให้ทั่วนะคะ ก็คือเป็นขั้นตอนของการล้างแขน ล้างแขนก็คือล้างแค่แขนตั้งแต่นี้ขึ้นไปใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ก็คือเราก็ไล่ล้างตั้งแต่มือนะคะ เนี่ยมือนะคะ ให้น้ำไหลผ่านไปถึงข้อศอกเลยไปก็ได้นะคะ เพื่อที่ทำไมจะได้เป็นรัศมีในวันเกียร์มะใช่ไหมคะอ่ะถึงข้อศอกเนี่ยก็วนล้างให้ทั่วนะคะยันข้อศอกเลยสามครั้งนะคะเนี่ยเริ่มตั้งแต่ข้อมือนะคะ ตั้งแต่มือเนี่ยนะคะ ไปถึงข้อศอกนะคะสามครั้ง แล้วสุนนะให้ทำข้างไหนก่อนคะ แน่นอนนะคะ ข้างขวาก่อนข้างซ้ายนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะทำข้างขวาก่อนข้างซ้ายนะคะ ในการล้างมือล้างเท้าเนี่ยนะคะทำข้างขวาก่อนข้างซ้ายนะคะ ต่อมาข้อแปดนะคะ เช็ดส่วนหนึ่งส่วนใดของศีรษะสามครั้งอ่ะการเช็ดศีรษะนะคะ ก็เช็ดสามครั้งนักเรียนก็ลูบไปนะคะ ให้ทั่วศีรษะไปเลยนะคะ ให้ทั่วศีรษะไปเลยนะคะสามครั้ง ต่อมาเก้าเช็ดใบหูให้ทั่วสามครั้งอ่ะการเช็ดใบหู คุณครูเห็นนักเรียนทำนี่ชิวนะคะ เอาน้ำมาชุดเจ็ดอะไรอย่างนี้ แค่นี้เองอ่ะแต่จริงๆแล้วนะคะเขาให้ถูนะคะ เพราะที่หูเราเนี่ยก็จะมีขี้ไคลสะสมนะคะ ถ้าเราอาบน้ำละหมาดห้าเวลานะคะ แล้วเราถูทุกเวลานะคะอ่ะเราก็จะเป็นผู้ที่สะอาด ใบหูของเราก็จะไม่มีขี้ไคลนะคะ ที่มันเป็นคราบดำๆสะสมนะคะอ่ะเช็ดใบหูให้ทั่วสามครั้งนะคะ ต่อมาสิบนะคะ ล้างเท้าให้ทั่วจนถึงตาตุ่มนะคะสามครั้ง เขาบอกว่าให้ทั่วนะคะ แสดงว่า ซอกนิ้วนักเรียนก็ต้องถูซอกนิ้วด้วยนะคะ ส้นเท้านะคะ ยันถึงตะตุ่มเลยตะตุ่มขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อเป็นรัศมีให้กับเราในวันเกียร์ม้านะคะ แต่ไม่ต้องเลยมาถึงแข้งนะคะ หรือหัวเข่านะคะอ่าล้างให้ทั่วนะคะ ใต้ฝ่าเท้านะคะ นักเรียนก็ต้องล้างให้ทั่วเลยนะคะสำรวจอ่ะพยายามให้ทำให้ทั่วนะคะ อย่าให้ขาดตกบกพร่องนะคะ ต่อมาข้อที่สิบเอ็ดนะคะ เรียงลำดับจากข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะคะ ไล่ลงมานะคะ การทำน้ำละหมาดต้องปฏิบัติตามขั้นตอนนะคะ นักเรียนจะเอาข้อสิบ ที่ล้างเท้าขึ้นไปอันดับแรก ไม่วันนี้ฉันอยากล้างเท้าก่อนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อุ้ยไม่เอาวันเนี้ยเอาเช็ดผมเช็ดหูก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยไปกล่าวบิสมิลลาห์ล้างมืออย่างนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะน้ำละหมาดของนักเรียนก็จะใช้ไม่ได้นะคะ การละหมาดของนักเรียนก็ทำไมด้วย ไม่ถูกตอบรับนะคะอ่ะอันนี้คือวิธีการทำน้ำละหมาดนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดที่เหลืออีกหนึ่งหน้านะคะ ในบทที่ห้า อ่ามีอันนี้ก่อนนะคะเขาบอกว่าละหมาดที่มีการถูฟันก่อนดีกว่าละหมาดที่ไม่มีการถูฟันถึงเจ็ดสิบเท่าอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียน เจ็ดสิบเท่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรียนอยากได้ไหมอยากได้เลือกที่จะทำค่ะเพราะว่าได้ผลบุญมากมายนะคะมากกว่าการไม่ถูฟันเจ็ดสิบเท่าเลยแล้วนักเรียนอาบน้ำละหมาดห้าเวลานะคะถูฟันนะคะใช้เพียงนิ้วมือนะคะถูก็ได้นะคะนักเรียนก็ได้ผลบุญไปตั้งเท่าไหร่ละเจ็ดห้าสามสิบห้าหูสามร้อยห้าสิบเท่าเลยวันหนึ่งนะคะอ่านะคะนักเรียนก็เอาไปปฏิบัตินะคะต่อมามาดูมอบหมายงานค่ะให้นักเรียนอ่านหน้าที่แปดสิบก็คือวิธีการทำน้ำละหมาดนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่แปดสิบสามอ่านักเรียนเปิดเลยนะคะเดี๋ยวเผื่อไม่เข้าใจนะคะหน้าที่แปดสิบสาม อ่าหน้าตาแบบฝึกหัดจะเป็นแบบนี้นะคะหน้าที่แปดสิบสามอ่ะโจทย์เขาบอกว่าเรียงลำดับการทำน้ำละหมาดให้ถูกต้องนะคะลงในช่องว่างนะคะ อ่ะเขาให้ตัวเลขไทยมานะคะตัวเลขไทยสีแดงนะคะอ่ะคุณครูอ่า ให้นักเรียนไม่เหนื่อยนะคะนักเรียนนำตัวเลขมาอย่างเดียวนะคะไม่ต้องเขียนตัวหนังสือภาษาไทยนำตัวเลขไทยนะคะมาใส่ในตัวเลขที่เขาเรียงมาแล้วเนี่ยหนึ่งถึงสิบสองนะคะอ่ะนักเรียนบอกครูวิธีการทำละหมาดมีสิบเอ็ดข้อไม่ใช่เหรอคะอ่ะมีสิบเอ็ดข้อแต่ว่า นักเรียนดูนะคะอะไรที่มันอยู่ด้วยกันนะคะอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งในนั้นหนังสือทำอะไรคะอ่านบิสมิลลาห์ใช่ไหมคะนักเรียนก็อ่านบิสมิลลาห์เลขสองใช่ไหมนักเรียนก็นำเลขสองไทยเนี่ยมาเขียนในช่องอันดับที่หนึ่งใช่ไหมคะต่อมาหลังจากอ่านบิสมิลลาห์แล้วทำอะไรคะ อ่ะ ล้างมือนะคะล้างมือ ล้างมืออ่าอยู่ไหนเอ่ยล้างมือ อ่ะแป๊บนึงนะลูกอ่าล้างมือเลขหนึ่งครูหาไม่เจอ อ่าเลขหนึ่งนะคะขั้นตอนอ่านบิสมิลลาห์เสร็จต่อไปล้างมือนักเรียนก็เอาลงเอาเลขหนึ่งมาใส่ในช่องที่สองอันดับที่สามทำอะไรคะ ใช้ไม้มิสอ่าล้างมือแล้วแล้วเขามีเพิ่มเข้ามานะคะนักเรียนดู ตัวเลขให้หมดก่อนนะคะเขาบอกว่าถูซอกนิ้วอ่าแสดงว่าถูซอกนิ้วจะต้องอยู่ในขั้นตอนของอะไรคะล้างมือนะคะนักเรียนก็เอาถูซอกนิ้วเนี่ยมาเขียนลำดับที่สามใช่ไหมคะแล้วต่อมาล้างมือถูซอกนิ้วเสร็จแล้วทำอะไรคะใช้ไม้มิสวากอ่ะเลขห้านักเรียนก็เลขห้ามาเขียนในลำดับที่สี่ต่อมาลำดับที่ห้าหลังจากใช้ไม้มิสวากถูฟันเรียบร้อยแล้วก็ทำอะไรคะบ้วนปากอ่ะเลขสี่นักเรียนก็นำมาใส่ในช่องห้าต่อมาบ้วนปากเสร็จทำอะไรคะเนียดก่อนที่จะล้างหน้าเราต้องทำอะไรคะเนียดก่อนใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนก็เอาคำว่าเนียดมาใส่ลำดับที่หกเมื่อเนียดเสร็จแล้วก็ล้างใบหน้าใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนก็เอาคำว่า ล้างหน้าในเลขที่สิบสองมาใส่นะคะต่อมาล้างหน้าเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะล้างแขนใช่ไหมคะอ่ะ ล้างแขนเลขเจ็ดนักเรียนก็นำมาใส่เพราะว่าล้างแขนเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะเช็ดศีรษะใช่ไหมคะเช็ดศีรษะอ่าเลขสิบเอ็ดนักเรียนก็นำมาใส่แล้วนักเรียนก็จะสงสัยอ้าวเช็ดศีรษะเสร็จแล้วต้องล้างใบเช็ดใบหูใช่ไหมคะอ่ะถ้าไม่มีเช็ดใบหูต่อจากเช็ดศีรษะทำอะไรคะต่อจากเช็ดศีรษะอ่าเช็ดศีรษะก็ ล้างนะคะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ล้างนิ้วเท้าอ่ะล้างนิ้วเท้าก็คือล้างเท้านั่นเองนักเรียนก็นำมาใส่พอล้างนิ้วเท้าแล้วเขาเหลืออีกช้อยหนึ่งถูซอกนิ้วเท้าแสดงว่าถูซอกนิ้วเท้าเนี่ยอยู่ตรงไหนด้วยคะอ่าอยู่ในล้างนิ้วเท้านั่นเองก็เอามาใส่ต่อเลขสิบสองนะคะอ่ะ เขาให้เรียงนะคะนักเรียนไม่ได้เรียงตามหนังสือเรียงตามลำดับขั้นตอนนะคะแต่ตัวเลขและลำดับอาจจะไม่ตรงกันนะคะถ้าล้างนิ้วมืออ่ะก็อาจจะมีถูซอกนิ้วมือล้างนิ้วล้างนิ้วเท้าก็มีถูซอกนิ้วเท้าเพิ่มเข้ามานะคะอ่ะนักเรียนก็ลองทำดูนะคะถ้าทำไม่ได้หรือสงสัยตรงไหนนะคะอ่าทักแชทส่วนตัวมาหาคุณครูได้เลยนะคะแล้วก็ด้านล่างลากเส้นต่อจุดนะคะง่ายๆก็นักเรียนก็แค่เขียนตามรอยปะนะคะคำว่ามิสวากนิ้วเท้าแล้วก็แขนนะคะเป็นคำหลักนะคะอ่ะวิชาฟิกวันนี้นะคะก็มีงานนะคะเท่านี้นะคะเรียนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองเซ็นนะคะวิชาฟิกวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะคุณครูก็ขอมาอัพไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์